นี่นะครับ เวทีเคาท์ดาวน์นะครับ ใหญ่อลังการมากนะครับ ใหญ่มากนะครับ
Hello, hello.
คลิปนี้ก็อัปเดตเวทีเคาท์ดาวน์ให้ดูนะครับ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ สบายดี สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวทอง ตอนนี้ทองก็อยู่ที่ไอคอนสยามนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองจะพาท่านผู้ชมออกไปดูลานหน้านะครับ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ เป็นเวทีนะครับ สำหรับงานเคาท์ดาวน์นะครับ ที่จะใกล้จะมาถึงนะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะพาออกไปชมกันเลยว่าจะใหญ่อลังการส่ำใดนะครับ มาอัปเดตเวทีนะครับ เวทีเคาท์ดาวน์นะครับ อยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ วันที่ 22 เดือนธันวานะครับ ไป เดี๋ยวบ่าวทองจะพาออกไปชมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในห้างนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 12 โมงนะครับ ที่ผมมาถ่ายนะครับ นี่นะครับ เวทีเคาท์ดาวน์นะครับ ใหญ่อลังการมากนะครับ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ เดี๋ยวเดินมาดูฝั่งนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรแปลกใหม่บ้างนะครับ
我现在在那个 Hermes 这边，那我就往
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ต่างชาติเขาถ่ายอะไรกันนะครับ อันนี้เป็นเรือไฟฟ้านะครับ ไปเดี๋ยวบ่าว Thong จะเดินไปฝั่งนั้นนะครับ ฝั่งต้นคริสต์มาสนะครับ นี่ก็เป็นดอกไม้นะครับ วันที่ 31 นะครับ เคาท์ดาวน์นะครับ บอกเลยว่าเดินแทบไม่ได้นะครับ หน้าห้างไอคอนสยามนี่แบบ โอ้โห ปีนี้รู้สึกว่าเวทีจะใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับ เวทีใหญ่มากนะครับ ปีนี้ก็มีลิซ่านะครับ ที่จะมาไอคอนสยามนะครับ วันเคาท์ดาวน์นะครับ บอกเลยว่าไอคอนสยามนี่แบบแตกแน่นอนนะครับ วันที่ 31 นะครับ วันที่เคาท์ดาวน์นะครับ จัดใหญ่นะครับ แบบใหญ่กว่าปีที่แล้วนะครับ ดูจากเวทีนะครับ ดูเวทีแบบเต็มหน้าห้างเลยครับ นี่คือเวทีงานเคาท์ดาวน์นะครับ 2025 นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำตกนะครับ น้ำใสมาก ก็มีเจ้าหน้าที่แบบทำความสะอาดแบบตลอดครับ อันนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับ นี่คือทางเข้านะครับ ประดับสวยมากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับ จะไปท่าเรือต่างๆ นะครับ ก็จะซื้อตั๋วเรือตรงนี้นะครับ ใหญ่มากนะครับ
Hello, hello.
คลิปนี้ก็อัปเดตเวทีเคาท์ดาวน์ให้ดูนะครับ หน้าห้างไอคอนสยามนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ถ้าไผมักคลิปก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองเฮ็ดคลิปต่อไปแหน่เด้อ สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ